สำบายดีพี่น้องป้องปาย นางเอกสายเดี่ยวมาแล้วจ้า มีข่าวดีข่าวด่วนพี่น้อง สำบายดีเนาะทุกท่านและทุกคนที่น่ารัก เอฟ ซี ของแตชาแนล วันนี้เป็นวันพุธพี่น้อง อากาศดีมาก บ้านริมคลอง <laughs> นางเอกสายเดี่ยวมาอีกแล้วจ้า มีข่าวดีจะบอก พี่น้อง เป็นจังได้ผู้ใหญ่ใจดีของค่อยเนาะ คนสวยของค่อย ไลฟ์สดนี่ถูกใจแม่น้องออมสินมาก ติดตามตลอดเด้อจ้า บ่ได้เข้าไปตอนไลฟ์สดก็เข้า ไปอยู่ย้อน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 หลังให้เด้อ <laughs> เว้าก็บ่เป็นเว้าก็บ่คล่องบ่คือเด้ เออ ม่วนอหลีม่วนอหลี เอื้อยใหญ่ใจดีของค่อยนะ อืม ม่วนอหลีอันหล่อคนสวยของแม่น้องออมสินเนาะ อันเดี๋ยวแต่ชาแนลสิปล่อยคลิปให้เด้อ มีคลิปหนึ่งโอ้ยคักขนาด เขาสิเบี้ยวกันนะได้ เจ้าเอ้ยเขาสิเบี้ยวกันนะได้ อี พี พีดิฟกับ อี พี ปอบ อืม มันเว้ากันอยู่ในรถ <laughs> อัน เอ็น อี พี ดิฟมันเว้ากับบักเฒ่าแก่อยู่ในรถตอน ไปซื้อหยังน้อข้อยก็บ่ฮู้จักแหละ มีมีคลิปเสียงหลุดออกมา มีคนส่งให้ฟัง อืม ว่า เออ เราต้องแย่งว่ะ เราต้องแย่งกัน ผู้ใหญ่ใจดีคนนั้นมานอนกับบ้านเราว่ะ อืม ถ้าเขามานอนเนี่ย ข้าไม่เอาดอกตังอ่ะ ข้าเขามานอนว่ะ ข้าจะให้อีผีดิบอย่างเดียวแม่สุเจ้าอีตานี่ก็ไม่ธรรมดานะ อีตาเฒ่าแก่นี่นะ <laughs> อยากแย่งเอา ทั้งๆเขาเฮ็ดก่อนโตเฮ็ด YouTube มาอีผีปอบมันเฮ็ดก่อนเนาะ อืมมึงแน่มึงมึงเข้าใจนะป่านนั้นมึงยังมานั่งสิแตกทั้งห้าแกงหน่อไม้ทั้งเลือดแกงหน่อไม้มึงบ่ฮู้เนาะเขาสิหักหลังมึงบาดนี่เขาสิแย่งเอา คนที่เอาเงินให้สู่สิแตกฮะอืมสิแย่งเอามานอนบ้านเฒ่าแก่บาดนี่อืมบักเฒ่าแก่นะมันสิแย่งเอา แต่ข้าไม่เอาหรอกตังอ่ะข้าจะให้อีพีดิบหมดเลยอืมข้าให้ให้อีพีดิบหมดเลยเงินอ่ะอืมข้าไม่เอา เราต้องเขตหัวมันออกอีพีปอบว่ะมึงฟังนะอีพีปอบคันมึงได้เข้ามาฟังมึงฟังนะมึงสะอื้นใจเลยแหละ อืมกูบ่ได้ยั่วให้สู่ผิดกันทะเลาะกันดอก <laughs> สู่ยังสิทะเลาะกันอยู่สักวันหนึ่งบ่ดนบ่ดนบ่ดนอืมอันนี้มันยอมแมวมันเห็นกูออกคลิป มันกูว่าหวานเออคือบ่มาทางหาทางเลือดน้ำเดียวอีกมาทางซะมากินน้ำลายกันอีกซะเออกินกินเข้าไปน้ำลายวันศีลดับวันศีลเพ่งมื้อนี้ อืมเมื่อวานนี้ก็ศีลวันนี้ก็ศีลแหละ กินกินเข้าไป กินน้ำลายตัวเอง ถุยน้ำลายตัวเองแล้วเข้าเนื้อเข้าหนังแล้วก็โง่แล้วหน่อยบ่ดนดอกตบสิได้ตบจิ้มสิเดียวอีกแหละ ตบเปะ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 ใส่กันอีกแหละพี่น้อง มันบอกว่าแนวใดมึงจะฮู้บ่มึงเคยเฮ็ด YouTube เนาะคนที่เคยเอาเงินให้สูแหละผู้ใหญ่ใจดีคนเดียวคนเดียวนั่นแหละ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวนะเจ๊เออเจ๊คนสวยน้องแม่น้องออมสิน เจ๊ใหญ่ใจดีของเขามีคนเดียวเท่านั้นแหละ ที่เข้าใจ อืม คนอื่นก็เข้าใจอยู่แต่ไม่รับซึ้งเท่าคนนี้นะจ๊ะคนสวย เดี๋ยวแต่ชาแนลจะปล่อยคลิปให้เอื้อยใหญ่ใจดีของพวกเฮา <laughs> เดี๋ยวเขาสิออกมาเว้าว่าไผเป็นไผว่าสิแจ้งเอาผู้ใหญ่ใจดีจากอีพีปอบมานอนบ้านของเฒ่าแก่อืมสักวันหนึ่งวะสักวันหนึ่งวะช่วงนั้นเขาคุยกันในรถ เออ เขาไปซื้อต้นทุเรียนจ้ะ <laughs> เขาไปซื้อพากันไปซื้อต้นทุเรียน เขาจะแย่งเอาคนนี้แหละ ผู้หญิงอ่ะ ผู้ใหญ่ใจดีที่เคยเอาเงินให้พวกมึงแดกนั่นแหละ เออ อีพีปอบอีพีปอบเอ้ย มึงบ่เข้าใจเนาะอืม มันสิแจ้งแล้วเด้อกูสิบอกข่าวๆให้มึงรู้จักเด้อ เฮ้อพี่น้อง มึงแหม่เฮ็ดไปเฮ็ดมาอยากแย่งเอาคนเดียวนี่มานอนอยู่บ้าน โอ้ยนอนดอนใดเด้เนาะอันปัดกวดจะเปียได้อันบ่อนอยู่บ่นอนมึงน้ำน้ำเหี่ยวน้ำเหม็นน้ำคาวค่ะเออบ่อนอยู่บ่นอนที่นอนก็ซื้อใหม่ซะดังออดแอดออดแอดเออระวังงูขี้เข็บไม่งอดเข้าไปตอดเขาเด้ออืมแม่นเว้าดอกพี่น้องเอ้ยอืมมันก็ว่ามัน เอออีตาเฒ่าแก่นี่ไม่ได้ธรรมดาได้สิแย่งเอาผู้ใหญ่ใจดีออกจากอีผีปอบ เอามาให้อีนผีดิบ อืมเว้าแต่เรื่องแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยเฮ้แต่อย่าหัวอย่าหัวข่อยก็ได้ยินข่าวได้กินข่าวทุกวัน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 เดี๋ยวสิปล่อยให้แต่สแนลเนาะคลิปนี้กับโอ้ถ่าโยมเด้อเจ๊เจ๊ถ่าโยมเด้อเดี๋ยวเป็นแต่สแนลฝากคลิปนี้ให้ เจ๊ใจดีของเราขอไลฟ์สดโอ้ยสนุกสนานขนาดค่อยชอบค่อยบ่ได้เข้าไปเบิ่งตอนเจ้าไลฟ์สดค่อยก็เบิ่งย้อนอย่างหลังให้โอ้ยคักๆคลิปนี้กับถ้าเบิ่งเด้อสุดแล้วถ้าขากล้วยแยงหัวเราะมันพวกมันสิกัดกันแล้ว <laughs> บ๊ายบาย สนุกสนาน